ระวังตก โอ้ย
อะไร
มีคนแอบเอา
กินนะ จะได้ผิดด้วยกัน
<laughs>
เด็กอะไร
ไหน
เด็กคนข้างๆนั่งซัดอะไรอ่ะ
ไหน
อ๋อหน้าชัดมากเหมือนแฟน
ตกลงไหมคุณแฟน
เสียงปะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมีเธอใกล้ๆแล้วฉันใจฟู
โอเค นี่ใช่ไหม เขาให้ใส่ชุด ชุดนี้ละกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ <laughs> โอ้ยธรรมดามาก เฉยๆหมวกสตรอเบอรี่น่ารักดีสามละกัน โอ้ยอันนี้ธรรมดา เอาไปสองรู้สึก สีมันขาวเกิน อุ๊ยใส่เมสมันก็ดูแปลกดีมันเหมือนใส่ผ้าอ้อมอะ ชอบความกล้านะให้สี่ อันนี้คือเราดูค่ะอันนี้ คือนี่ค่ะของจริง ของจริงก็คือนี่ค่ะ โอ้ยเลิศ แกให้คะแนนเยอะๆหน่อย <laughs> อุ้ยใจร้ายมาก ก็เงินงั้นแหละ โทโตโร่ ได้แล้วไหม แล้วก็กด ตรงนี้ป่ะคะ <laughs> ทุกคนทุกคนดู นิสัยไม่ดี หมดศรัทธากับที่นี่แล้วเพราะว่า มันหลอกลวงประชาชนสุดๆ โหโกหกปะเนี่ยคือมันเกี่ยวตรงสายสะพายมันก็ได้แล้วว่า เชิญค่ะ หนีบให้หน่อย
หนีไปเลย
หนีบเอเนี่ยเฮ้ยเหนื่อยละ ตรงแล้วเหรอ
ขยับขวาอีกนิด น่าจะได้
ได้ยัง ไม่เล่นแล้ว
ตกลงไหม
ไม่เล่นแล้ว
คุณแฟน
โกหกชัดๆหลอกลวง
A few moments later.
<laughs>
อยู่ไหน
อยู่นี่จ้าเฮ้ยเธอกระลอกดิ
อ๋อ แต่งตัวเหมือนฉัน
ไม่ฉันเปลี่ยนเสื้อแล้วเธอดู
อ๋อ
<gasps> เอ้ยน่า โอ้ย เรามาดูกันนะคะ อุ้ยน่ารักของใคร ทำไมมีแก้มเหมือนกันเลย
เธอกอบ
ของเธอเหรอ
ใช่
ฉันไม่ได้ก๊อปค่ะ สวยนะอันเนี้ยของใครอ่ะ
เออ นั่นดิทาสีตรงนี้นะเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย
แอบซื้อก่อนแอบซื้อ
ยินดีด้วยนะ
ที่นี้นะคะที่หนึ่ง
ยินดีด้วย
เก่งมากค่ะ
อีกสักตาไหมอยากรู้ว่ามันเป็นคำว่าอะไร
ได้เวลาปิกัสโซลง
โอ้ วาดไปเลย Cheese Sister โปรโมทหนัง สรุปคนงงเขาไม่ให้คะแนน มีอันดูปะ เฮ้ย ไอเริสแต่ว่าชีสขาดตัว E ไปตัวหนึ่ง
The Cheese Sister on Netflix โฆษณาหนึ่งกลุ่ม
ไม่คนอื่นดูก็คืองง
ที่สองเลยนะเออ
ฉันชนะหรือเปล่าฉันชนะไหมแกไม่เป็นไรนะเก่งมากแล้ว
เราเศร้าอะแก
อยากมีเธอเป็นคุณ
แกวาดเป็นคนไงคนอื่นเขาไม่เข้าใจ
แฟน นานๆพอจะได้ไหมเธอเป็นคุณ
เฮ้ย ไอเริส แต่ว่าชีสขาดตัว
แฟน
E ไปตัวหนึ่ง
ไปไหนจะตั้งใจรักเธอให้ดีหมดชีวิตที่ฉันมี
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับ
จะให้
แคสเกมครั้งนี้แล้วก็
กับ เธอคนนี้
ขอบคุณสำหรับ
ตกลงไหม
ดาวที่ปาให้ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายพบกับคนต่อไปได้เลยนะคะ มาเข้ากล้องหน่อยไหม
เจอแล้ว
ชีปากแดงอยู่
พอรู้สึกบ้างหรือเปล่าว่ามีเราอย่างนี้มันกำลังดีกับหัวใจ
เย้
อยากมีเธอเป็นคุณแฟนนานๆพอจะได้ไหมเธอเป็นคุณแฟน นานๆไม่ให้ไปไหนจะตั้งใจรักเธอให้ดีหมดชีวิต